โอเคครับกราบสวัสดีครับวันนี้ผมภูสกายไลเชซีเฮดครับผมวันนี้อยู่ในเกมของ GTA SAN ออนไลน์ครับผมอยู่ในเซิร์ฟที่ เพิ่งจะเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยครับผมนั่นก็คือเซิร์ฟของ Amazing City ที่ทุกคนน่าจะสนใจที่สุดเพราะว่าระบบ เหมือน FiveM ทุกอย่างครับผม คือเขาลง mod มาให้เต็มครับผมจะมี ก็เกมนี้คือแบบเขาลง mod ให้เรียบร้อยครับผมไม่ว่าจะเป็น skin หรือว่าจะเป็นท่าทางต่อยต่างๆรถก็ด้วยครับผม ซึ่งตอนนี้ ก็ ระบบก็ยังไม่มีอะไรมากครับผม ซึ่ง เหมือนตอนนี้เขาเพิ่งเปิด Open Beta ครับผมก็ให้ทุกคนสามารถเข้ามาลองเล่นได้ครับผมต้องสอบไปเล่นก่อนนะถึงจะเข้าเล่นได้ไม่ใช่แบบเข้ามาเฉยๆเลยต้องสอบก่อนนะ สอบยากมาก ก็ โอเค ตอนเริ่มเกมมาผมก็จะให้เงินเราประมาณ 5,000 บาท แล้วก็ให้พวกน้ำอาหารมานิดหน่อยแล้วก็ให้รถ1คันครับผม เฮ้ยก็ดูระบบไหนครับผมกด H เพื่อดูสถานะตัวละครครับผม เป็นไงอ้าวแล้วนี่ใครครับเนี่ยอ๋อขอบคุณสวัสดีครับ แอดมินเลย อ๋อไม่ใช่ <laughs> โอเคครับผมนี่กระเป๋าอาจจะมีการ bug นิดนึงครับผมเนื่องจากว่ามันยัง เหมือนว่ายัง texture มันยัง bug นิดนึงนะ โอเคไม่เป็นไรหรอก แล้วก็พิมพ์กด PS ครับผม แล้วใครต่อยกันเนี่ย ต่อยกูเหรอ <laughs> ไม่น่าใช่ โอเค อาชีพถูกกฎหมายก็คือจะมี นี่ครับผมประมาณนี้นะครับผมอ่านเองนะครับผมผมวิเกตอ่านครับผมเจ็บคอมากเลยวันนี้ ประมาณนี้ครับผมตอนนี้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากผมมีจุดเกิด ยามานะผมจุดพาวแล้วก็จุดหน่วยงานแล้วก็ตลาดโลกครับผม เราลองเก็บอันนี้เล่นๆกันสักครับผมเดี๋ยวลองเอาไปขายกันนะผมแล้วก็ลองเก็บไว้ผมป่ะ จะ let's go ลองเก็บกันครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับผมมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้เลยนะว่าจะมีแบบโลโก้มั่งเดี๋ยวผมจะเก็บไปสักพักแล้วก็เอาไปขายครับผมซึ่งไม่รู้จะมีรถให้ไปใช้ ไปหรือเปล่าเพราะรถตอนนี้รถโดนขโมยไปแล้วครับผมไม่ได้ล็อกรถเพราะระบบล็อกรถยังไม่มานะ อ้าวสมมติว่าแอดมินจะปรับการ drop ของเลเวลใหม่แล้วครับผมก็คือเป็น10ขึ้นนะ ตอนนี้ผมก็เก็บให้ทำมาเสร็จแล้วครับผมปัญหาที่เราเจออยู่ตอนนี้ก็คือ ผมต้องไปตลาดครับผมแต่ว่า ไม่มีรถครับผม นั่นแหละปัญหา ซึ่งผมต้องเดินไปซึ่งมันก็ระยะทางประมาณ700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุยว่า700 เมตรครับผม แอดมินทำไมแอดมินไม่ทำระบบล็อกรถมาสักที โอเคครับเนื่องจากว่าผมไปตลาดไม่ได้เพราะไม่มีรถแล้วแถมเกมนี้ก็หลุดบ่อยเหลือเกิน ก็ผมขอรูปจากเพื่อนที่ผมไปตลาดมาครับผมเพื่อนผมมันไปตลาดมาแล้วก็ถ่ายมาผมดูครับผมเดี๋ยวดูราคาดูเองครับผมดูเลยแล้วเดี๋ยวคลิป หน้าๆผมคลิปหลังๆผมจะมาเจาะจงเรื่อง พวกงานต่างๆ ภายในเซิร์ฟนะครับผม แล้วก็พวกระบบต่างๆนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ขอกลับตัวลาก่อน สวัสดีครับ see you again goodbye hell yeah.